สวัสดีครับ เอฟ ซี ผู้ติดตามและผู้ที่เข้ามารับชมทุกๆท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็จะพามาดู เลขเด่น จากใบตรวจฉลากลอตเตอรี่ เรียงเบอร์ม่วงนะครับ ของงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มาดูตรงนี้ครับ พิชิตชัย สี่กับแปดนะครับ สี่แปดสามหกเก้านะครับ ผลงานที่ผ่านมา ห้าเจ็ดสองสี่หก เจ็ดเจ็ดกับเก้าเจ็ดแปดเข้าที่เจ็ดนะครับ เข้าที่เจ็ด ตรงนี้เข้าก็ดูดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ศูนย์กับเก้า โอ้ยิงพลอยแก้ว อ่าไม่เข้านะครับ ตรงไหนเข้าก็จับไปเลยนะครับ ตรงนี้เข้าดีนะครับไทยแบบเรียนนี้จะเข้าดีครับ อ่าสี่แปดเก้าไอ้ก็ชอบที่แปดนะครับ ดูเทียบกันนะครับ ไทยแบบเรียนหนึ่งเจ็ดเก้าเข้าที่เจ็ดนะครับ ดูด้วยครับตรงไหนเข้าก็ดูด้วยเป็นแนวทางนะครับ อ่า น่าจะมี วันนี้น่าจะมีห้านะครับเลขห้าแล้วก็เจ็ดแปดนะครับตัวนี้ ดูไว้เป็นแนวทางครับ ขอบคุณครับสำหรับท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับ